สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ หิมะที่เพื่อนๆเห็นที่กำลังตกอยู่เนี้ยเป็นหิมะที่ตกเมื่อคืนนี้นะคะ ตอน 5 ทุ่มครึ่ง มันสร้างความสุขให้กับนิวมาก แล้วก็คงจะสร้างความสุขให้กับชาวฟินแลนด์นะคะ ทั้งประเทศเพราะว่า อากาศมันแปรปรวนมาเยอะ เดี๋ยวมืด เดี๋ยวสว่างนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่เราเฝ้ารอกันมาตลอดเวลาก็คือว่า เมื่อไหร่หิมะมันจะตกลงมาแบบเต็มที่สักที เพื่อที่ว่าเราจะได้รับแสงสว่างจากเกล็ดหิมะนะเพื่อนๆนะ และตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งของวันที่ 17 หิมะก็เริ่มตกลงมา เป็นหิมะที่ตกลงมานะคะ เป็นครั้งที่ 2 ของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ครั้งแรกตกเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ แต่รอบนี้นะคะเป็นรอบที่ 2 ของเดือนนี้ แต่รับรองเลยว่าหิมะเนี่ยก็คงจะอยู่กับเราไปอีกนาน เพราะว่านับแต่นี้ไปเนี่ยอุณหภูมิเนี่ย จะเริ่มลดลงนะคะ วันนี้มีอุณหภูมิอยู่ที่บวก 1 องศานะคะ อีกไม่นานมันก็จะกลายเป็นติดลบนะคะ ติดลบ 1 2 3 4 ไปนะคะ แล้วก็บวกกับฝนที่ตกลงมากลายเป็นหิมะ ก็จะสร้างแสงสว่างให้กับประเทศฟินแลนด์นะคะ แล้วก็สร้างความสดใสให้กับประชาชน แล้วข้อสำคัญเลยเนี่ยคือหิมะเหล่านี้มันก็จะสร้างแสงสว่างนะคะ ที่มาจากเกล็ดหิมะให้กับพวกเรานะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่นสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะเพื่อนๆนะ หิมะที่ตกลงมาในวันนี้นะคะ มีความหนาอยู่ที่ 5 เซนติเมตรนะคะ 5 เซนติเมตร แล้วก็ นิวบอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอเนี่ยหิมะมานานแล้ว เพราะว่าต้องการที่จะหากิจกรรมทำนอกบ้านนะคะ อย่างเช่น ถ้าหิมะตกลงมาอย่างเต็มที่สูงสัก 50 เซนติเมตรหรือว่า 1 เมตรเนี่ยความหนามันก็จะโอเคนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ เล่นสกีได้นะเพื่อนๆนะ จำนวนหิมะที่มากพอ เราก็จะมีกิจกรรมทำนอกบ้านได้อย่างหลากหลายค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นเปล่าคะว่า ท้องฟ้าเนี่ยมันไม่มีพระอาทิตย์นะ ท้องฟ้าเนี่ยจะเป็นสีฟ้าหม่นๆแบบนี้ เรียกว่า kaamos คือว่าพระอาทิตย์มันไม่ขึ้นนะเพื่อนๆท้องฟ้าก็เลยเป็นสีฟ้าฟ้าฟ้าอย่างเงี้ยค่ะไม่มีพระอาทิตย์ อย่างที่นิวบอกไปว่าพระอาทิตย์จะขึ้นก็ ช่วง สิ้นสุดนะคะ เดือน มกราคมนะ ท้องฟ้าแบบนี้นิวอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนานแล้ว ที่เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยคือเรียกว่า kaamos คือมันจะเห็นได้ชัดไง ว่า ตลอดระยะทางที่นิวขับรถมาเนี่ยไม่เห็นพระอาทิตย์เลย แต่ก็จะมีแสงสว่างจากแสงไฟบ้างจากหิมะบ้าง ลักษณะนี้แหละค่ะเพื่อนท้องฟ้าที่มันเป็นสีฟ้าแบบนี้ เรียกว่าก็คือว่าคือในช่วงเราก็อยู่ในช่วงของ kaamos นะคะ เราก็อยู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวามกรา3 เดือนนี้เนี่ยพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นที่ประเทศฟินแลนด์นะ แต่แสงสว่างที่ได้มาก็คือได้มาจากเกล็ดหิมะที่สวยๆนี่แหละค่ะแล้วก็ แสงไฟโดยรอบนะแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในป่าที่มันไม่มีแสงไฟฟ้าเลยเนี่ย มันก็จะ เราก็จะไม่เห็น มองไม่เห็นเลยนะมันก็จะมืดหมดเลย ก็จะกลายเป็นว่าช่วงนี้จังหวะนี้บวกกับ ความหนาวเย็นนะคะก็ทำให้เราเนี่ยได้สามารถที่จะก็จะมีโอกาสได้มองเห็นแสงเหนือเพื่อนๆนะ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆหิมะตกเมื่อวานนี้นะคะหิมะตกเมื่อวานนี้ตอน 5 ทุ่มครึ่ง เพราะว่านิวนอนดึกเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้หิมะตกตอน 5 ทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็ตกสวยมากนิวก็อย่างวิดีโอที่นิวลงให้ดูเนี่ยค่ะ หิมะตกสวยมากเมื่อวานตอน 5 ทุ่มครึ่ง รวมทั้ง ก็จากที่เราเห็นเกล็ดหิมะนะคะที่มันค้างอยู่บนพื้นดินเนี่ยความสูงของหิมะก็ประมาณ ไม่ถึง10 เซนนะเพื่อนๆนะ แต่ก็ไม่ละลายเพราะว่า อุณหภูมิที่มันต่ำนะคะตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่บวก1 องศานะคะ บวก1 องศา จากที่นิวดูข่าวนะคะนับแต่นี้ไปเรื่อยๆเลยอุณหภูมิมันก็จะ ลดลงเรื่อยๆนะคะจากบวกก็จะกลายเป็นติดลบไปเรื่อยๆนะ จนถึงวันที่มัน ติดลบจริงๆเนี่ยแล้วก็วันที่มันติดลบจริงๆเนี่ยก็ขอให้หิมะมันตกลงมาเรื่อยๆจะได้มีขอให้ฝนตกลงมาเรื่อยๆจะได้มีหิมะเยอะๆพอหิมะเยอะๆเนี่ยถนนก็จะไม่ลื่น ขับดีกว่าที่มีหิมะน้อยๆแบบนี้เพื่อนๆนะ ลักษณะนี้มันก็จะแบบว่าถนนมันก็จะแฉะนะเพื่อนๆนะก็จากที่เราเห็นเกล็ดหิมะนะคะที่มันค้างอยู่บนพื้นดินเนี่ยความสูงของหิมะก็ประมาณ ไม่ถึง10 เซนนะเพื่อนๆนะ แต่ก็ไม่ละลายเพราะว่า อุณหภูมิที่มันต่ำนะคะตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่บวก1 องศานะคะ บวก1 องศา จากที่นิวดูข่าวนะคะนับแต่นี้ไปเรื่อยๆเลยอุณหภูมิมันก็จะ ลดลงเรื่อยๆนะคะจากบวกก็จะกลายเป็นติดลบไปเรื่อยๆนะ จนถึงวันที่มัน ติดลบจริงๆเนี่ยแล้วก็วันที่มันติดลบจริงๆเนี่ยก็ขอให้หิมะมันตกลงมาเรื่อยๆจะได้มีขอให้ฝนตกลงมาเรื่อยๆจะได้มีหิมะเยอะๆพอหิมะเยอะๆเนี่ยถนนก็จะไม่ลื่น ขับดีกว่าที่มีหิมะน้อยๆแบบนี้เพื่อนๆนะ ลักษณะนี้มันก็จะแบบว่าถนนมันก็จะแฉะนะเพื่อนๆนะที่เห็นเนี่ย ถนนมันก็จะแฉะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ลื่นเพื่อน ขับได้สบาย แต่ท้องฟ้าที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยคือ อยากให้เพื่อนเข้าใจว่ามันเป็นช่วงนี้คือว่าช่วง kaamos เนี่ยช่วงนี้คือช่วงแห่งความมืดนะแต่ว่าเมืองที่นิวอยู่ปิรกันมานี่ไม่มืดเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็น ทางตอนเหนือนะคะ แถบลับแลนด์เนี่ย มันมืดกว่านี้อีกเยอะ มืดมาก